แปลงยาวนะครับ ฉะเชิงเทราขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ ถามใจตัวเองดูครับ บางคนบอกขายน้ำอ้อยไม่ไหวหรอก มันหนัก มันเมื่อย เมื่อยตรงไหนนะ เมื่อยตรงปอกอ้อยนี่แหละครับ ถ้าเมื่อยก็ เอาไปใช้ดูครับ ปอกอ้อยเมื่อยนะ หรือว่าใครรับจ้างปอกอ้อยอยู่ก็อยากปอกอ้อยแบบสบายๆ ก็ซื้อไปใช้ดูครับ อย่าหยุดอยู่กับที่ ถ้าเราไม่พัฒนาไม่ศึกษา หยุดอยู่กับที่ เมื่อยเหมือนเดิมมันก็เมื่อยเหมือนเดิม นะฮะ เสียเวลาก็เสียเวลาปวดเมื่อยนะครับ ถือว่าทำบุญให้กับตัวเองเถอะครับนะฮะ ให้ตัวเองรู้สึกสบายขึ้นบ้าง ซื้อไปใช้ดู นะฮะ คิดว่าทำบุญให้กับตัวเองทำบุญ อย่างอื่นก็ทำมาเยอะแล้ว นะครับ ถ้ารักอาชีพขายน้ำอ้อยจริงๆ นะครับ สายหวานไม่ควรที่จะพลาดครับ เครื่องปอกอ้อยของเรานะฮะ ถามใจตัวเองดูวันนี้เหนื่อยไหมขายน้ำอ้อยปอกอ้อยเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็เอาไปใช้ดูครับ ไม่ผิดหวัง